นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะเดินทางไปเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ลำปางหลังใหม่ โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการลำปาง และนางเข็มฤดี จันคง ธนารักษ์พื้นที่ลำปางให้การต้อนรับ
สำนักงานธนารักษ์แห่งนี้คงจะเป็นกลไกแห่งหนึ่ง กลไกราชการส่วนหนึ่งของจังหวัดลำปางของกรมธนารักษ์ที่จะผลักดันเศรษฐกิจของลำปางให้ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย นะครับในวันนี้เศรษฐกิจของลำปางไม่ได้เหนือกว่าคนอื่นเป็นรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อคนของลำปางประมาณ100,000 กับ 500 บาท ต่อหัวต่อคนต่อปี ซึ่งรายได้เฉลี่ยทั้งประเทศยังอยู่ที่ 200,000 กว่า แต่เราหวังว่าเราจะเข้าสู่ 120,000 130,000 140,000 150,000 ภายใน 4 หรือ 5 ปีข้างหน้าให้ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ จังหวัดลำปางของเราคาดหวัง แล้วก็ถ้าเราทำได้ตรงนั้น สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ลำปางแห่งนี้ ก็คงจะเป็นสำนักงานหนึ่งที่มีบทบาทในการพัฒนาลำปางของเราต่อไป ผมในนามของชาวลำปางทั้งหมด 700,000 กว่าคนนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับท่านยุทธนาหยิมการุณนะครับที่ได้กรุณา มาเปิดอาคารนี้เป็นประธานด้วยตนเองนะครับต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งจริงๆเพราะว่าตอนแรกก็ยังลุ้นอยู่ว่าท่านติดภารกิจที่กรุงเทพมากมาย นะครับแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่โควิดท่านจะมาได้หรือไม่แต่ต้องกราบขอบพระคุณเพราะว่าการมาของท่านอธิบดีด้วยตนเองทำให้พี่น้องของเรานะครับชาวธนารักษ์จะได้รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจแล้วก็จะได้ทำงานเต็มที่นะครับรับใช้ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับแล้วก็ขอต้อนรับครับใน การมาเยือนลำปางแล้วก็ถ้า วันที่สะดวกและโควิดคลายตัวก็อยากจะเชิญท่านมาเยี่ยมลำปางให้นานกว่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการลำปางอย่างสูงนะครับ
อาคารแห่งนี้เนี่ย เราสร้างเสร็จนะครับเราก็จะมีไว้สำหรับบริการพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการนะครับ แล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับรวมทั้ง สร้างสถานที่ทำงานให้เหมาะสมแก่การทำงานของเหล่าเจ้าหน้าที่ของกรมธนารักษ์นะครับ
การเดินทางมาเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ลำปางหลังใหม่ในครั้งนี้นอกจากจะมาสร้างขวัญและกำลังใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้ว อธิบดีกรมธนารักษ์ยังได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ลป 1213 อ่างเก็บน้ำเขื่อนกิ่วลม บ้านสำเภาทองตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางด้วย
ผมมาตั้งแต่พ.ศ. 2524 ครับ มาอยู่กันแล้วหนักๆเขาก็ ไอ้น้ำมันไหลมาไอ้ต้นซุงมันมาเก็บมาต่อแพ อยู่แพกันก่อน
ครับ
อยู่แพแล้วก็เกิดลมมาแพพัง
อืมครับ
<laughs> เลยย้ายขึ้นไปข้างบนคนละที่สองที่ถางขึ้นมาปลูกกระต๊อบกัน
อืม
ก็เลยอยู่มาอยู่มาหาปลาแล้วก็เลยหากันเรื่อยมาก็เป็นบ้านก็ค่อยๆจากกระต๊อบก็ปลูกขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
เป็นไม้มั่งอะไรมั่ง
ครับ
เป็นมุมคามุมอะไรหนักเข้ามาเปลี่ยนเป็นกระเบื้อง
อืมครับ
พอมันเจริญเข้า
ที่พ่ออุ้ยพูดเมื่อปีพศ2524ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยที่พ่ออุ้ยมาเนี่ยที่อยู่ในแพเนี่ยตอนนั้นมีอยู่กันเยอะไหมครับ
ครับครับผมฮะ โอ้แพหลายแพครับบางคนก็แพเล็กแพใหญ่ ผมมาอยู่ก็อยู่ในครอบครัวอยู่ในนั้นน่ะในน้ำกันน่ะกระทงกระทงเนี่ย
ครับ ครับ
มาปักหลักอยู่นี่ตั้งแต่ปี 23 จนถึงบัดนี้ก็ 40 กว่าปีแล้ว ผมก็ดีใจครับที่ว่าจะมีหน่วยงาน ของ กรมธนารักษ์เขามาจัด พื้นที่ให้เนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญของชาวบ้านเนาะที่ว่าจะได้สิทธิ์ได้อะไรได้อยู่อย่างนอนตาหลับ เนาะไม่ต้องหวาดระแวงแล้วเพราะว่าเราจะอยู่อย่างถูกต้อง100 กว่ารายนี่ยินยอมหมดนะฮะที่ทางราชการเขาจะมาจัด ระเบียบอะไรให้ก็ยอมหมดนะฮะ
ขณะเดียวกันนายยุทธนา หยิมการุณอธิบดีกรมธนารักษ์ได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ลำปาง โดยให้มุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลักรวมถึงเร่งรัดการดำเนินโครงการต่างๆให้แล้วเสร็จโดยเร็ว โดยเฉพาะการจัดให้รัฐวิสาหกิจเช่าที่ราชพัสดุเพื่อสร้างรายได้ให้กับภาครัฐ และการแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของประชาชน อันเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมของรัฐบาลและกระทรวงการคลัง
เขื่อนกิ่วลมนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งมีปัญหาของการที่ประชาชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ต่ำกว่า30 ปีนะครับก็เป็นพื้นที่ของกรมชลประทานนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราได้ข้อสรุปนะครับในเบื้องต้นว่าเราจะแก้ปัญหาของประชาชนที่บุกรุก ที่อยู่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะครับจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกรมธนารักษ์กับกรมชลประทานครับเราก็จะดูเนื้อที่ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ประมาณสัก180 กว่าหลังคาเรือนเนี่ยนะครับจะแก้ปัญหาอย่างไรในเบื้องต้นก็ใช้กฎระเบียบของกรมธนารักษ์เนี่ยในการจัดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเช่านะครับ แต่ก่อนที่จะเช่าเนี่ยจะต้องมีหนังสือ หรือให้ความยินยอมนะครับจากกรมชลประทานซึ่งในเบื้องต้นก็ได้ทำความตกลงกันเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ได้ข้อสรุปความชัดเจนเนี่ยกรมธนารักษ์นะครับกับจังหวัดลำปางก็จะร่วมในการที่สำรวจรังวัด พิสูจน์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยมาก่อนปี 46 เนี่ยได้ดำเนินการเช่าให้ถูกต้องนะครับ ก็ถึงเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะครับ ในการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ในเรื่องของสิทธิทำกินต่างๆครับ
นอกจากนี้อธิบดีกรมธนารักษ์ยังได้แสดงความห่วงใยและขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ให้ผ่านพ้นวิกฤต